มีคนถามว่าทำไมอัลลอฮ์ต้องห้ามกินหมู อย่างแรกเลย ไม่อนุญาต ตั้งคำถามว่าอัลลอฮ์ห้ามทำไม อัลลอฮ์ใช้ทำไม อัลลอฮ์ห้ามทำไม อัลลอฮ์บอกทำไม อัลลอฮ์ได้บอกว่าพระองค์ไม่ถูกสอบถาม ในสิ่งที่พระองค์ทำ พวกเขาถูกสอบถามโดยมารยาท กับอัลลอฮ์ตะบาระกะวะตะอาลาเราจะไม่ตั้งคำถามสำนวนนี้ ทำไมอัลลอฮ์ถึงห้าม แต่ให้ตั้งคำถามในสำนวนอื่นๆซึ่งตรงประเด็นแก่ตัวผู้ถามมากกว่าว่ามีเหตุผลอะไร มีเหตุผลอะไรที่อัลลอฮ์ได้ห้ามเรื่องจากการกินหมูประมาณนั้นมีเหตุผลอะไรนี่จะเป็นคำถามที่มีสำนวนถูกต้อง แต่เมื่อเราถามอัลลอฮ์ทำทำไมอัลลอฮ์ใช้ทำไมเริ่มด้วยทำไมในนั้นมีใจที่ขัดแย้ง ต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์บอกพระองค์ไม่ถูกสอบถามในสิ่งที่ทำส่วนเรื่อง เหตุผล ที่อัลลอฮ์ได้ทรงห้ามจากการกินหมูบางทีก็เพื่อการสักการะเคารพเพียงอย่างเดียว พระองค์จะดูแค่ว่าบ่าวจะเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟัง แท้จริงเราเห็นหน้าของเจ้าแหงนไปบนฟ้าบ่อยครั้งแน่นอนเราให้เจ้าผินไปยังทิศที่เจ้าพอใจดังนั้นจงผินหน้าไปทางมัสยิดฮารอมดูว่าจะฟังหรือไม่ นี่เป็นกิบละห์ ก็ดีต่างตรงไหนจะหันไปทางทิศนั้นทิศนี้ต่างยังไงอ่ะตามที่เชื่อฟัง เหตุผลคือจะเชื่อหรือไม่จะให้อารมณ์นำไป หรือว่าจะเป็นบ่าวของพระองค์ตะบาระกะวะตะอาลาฟังแล้วก็เชื่อด้วย บางครั้งมีเหตุผลเผยปรากฏ สำหรับพระองค์ไม่ว่าสภาพไหน ไม่ไร้สาระซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ไม่ทำอะไรไร้สาระผู้ทรงสูงส่ง ทุกการกระทำทุกคำพูดมีเหตุผลอยู่ในนั้นจึงได้ชื่อว่าผู้ทรงปรีชาญาณซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักแหลมในคำพูดรอบรู้ในการกระทำเฉียบขาดในการตัดสินญัลละวะอาลา เพราะแบบนั้น บางเหตุผลไม่ถูกเปิดเผยแต่ถูกเก็บซ่อนไว้ บางเหตุผลชัดเจนมาก ถึงขั้นเล่าเอาไว้ ถึงเหตุผลนั้น ตามที่เราว่าไม่มีเคราะห์กรรมใดเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้และไม่มีแม้แต่ในตัวของพวกเจ้าเองแม้แต่ว่าได้มีไว้ในบันทึกก่อนที่เราจะบังเกิดมันขึ้นมาแท้จริงนั้นง่ายสำหรับอัลลอฮ์เพื่อพวกเจ้าจะได้ไม่เสียใจต่อสิ่งที่สูญเสียและไม่ดีใจต่อสิ่งที่ประทานให้นี่ไงเหตุผลระบุเอาไว้ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อมนุษย์จะได้ไม่ดีใจเกินไปหรือว่าเศร้า มากเกิน และในบางครั้ง พระองค์เตือนเหตุผลเอาไว้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเรื่องแมวว่าพวกมันเป็นหนึ่งในผู้ที่คอยวนเวียน รับใช้พวกเจ้ามันไม่ได้เป็นนายิสแท้จริงมันเป็นหนึ่งในผู้ที่คอยวนเวียนรับใช้พวกเจ้าบอกเหตุผล และในบางครั้ง บรรดาผู้รู้ก็ให้เหตุผล อาจจะเป็นการค้นพบเหตุผลที่ถูกต้องหรืออาจจะไม่ถูกก็ได้ อย่างตอนนี้เวลามักริบอิชาและฟัจให้อ่านดัง เวลาซุรีอัสรีให้อ่านค่อยพวกเขาบอกว่าเพราะตอนมืด มันเงียบ เมื่อได้อ่านดังจึงรู้สึกดีมีสมาธิให้เหตุผล การให้เหตุผลอาจจะเป็นจริงหรือว่าอาจจะไม่จริง ในยุคปัจจุบันคนบางคนก็ให้เหตุผลว่าหมูมันมีพยาธิตัวตืด และทำให้อาหารไม่ย่อยไปตามธรรมชาติเหมือนกับสัตว์อื่นๆอะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์จากการค้นคว้า และการวิจัยในยุคปัจจุบันนี้ แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ เรามองไม่เห็นหรือว่ายังมองไม่เห็น ดังนั้นอย่ายอมรับเพียงแค่ได้เห็นเหตุผล หรือว่าอย่าให้ คำตอบนั้นขึ้นอยู่กับ เหตุผลรองรับเพราะถ้าจะยอมรับแค่เหตุผลไม่ได้ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยหลักแล้วเขาควรจะยอมจำนนในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้